ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ใครนี่อย่าให้ใครมาก่อน
อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้อง ตอนนี้ผมไปเจอนักมวยนี่ รุ่นพี่เนี่ย รุ่นพี่นักมวยทั่วโลกเนี่ย นี่รู้สึกว่า คุณคิดยังไงที่เห็นน้องๆรุ่นน้องเนี่ยชกมวยมาศอกฟัน แล้วมาเสียชีวิต ความคิดของคุณนี่เป็นยังไงบ้าง
ครับผมก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียด้วยครับ คือเท่าที่ผมดูคลิปเนี่ยมันก็เป็นถือว่าเป็นอุบัติเหตุเนาะนะครับเป็นอุบัติเหตุ ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดมันสุดวิสัยจริง แล้วก็ผมส่วนตัวผมคิดว่าถึงคราวเคราะห์นะครับถึงจังหวะที่เขาจะไปนะครับ เพราะว่าการชกที่ดูคลิปนั้นมันไม่ใช่ลักษณะการยำการแบบสารพัดอาวุธป้า
โป๊ะโป๊ะเดียว
คือ นักมวยผู้เสียชีวิตเนี่ยเข้าไปปุ๊บแล้วมันหมุนโป๊ะโดน หัวลงพื้นครับจะโทษกรรมการก็ไม่ได้เพราะมันเป็นจังหวะที่เร็วมาก ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ตายด้วยครับ
ครับรู้สึกว่าแฟนเพลงแฟนมวยเขาดูอยู่เขาบอกว่า เอ๊ะถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาจะกล้าส่งลูกส่งหลานไปเรียนมวยอะไรบ้างไหม รู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นยังไงก็ไม่รู้เขากลัวลูกคนหลานเขาบาดเจ็บ นู่นนี่นั่น แล้วคุณบัตรคุณมีความคิดยังไง
ก็คือก็เป็นกีฬานะครับถือว่าเป็น ทุกกีฬาก็เกิดการสูญเสียได้นะครับ แต่ว่ามวยไทยคือศิลปะประจำชาติไทยนะครับ ซึ่งโด่งดังทั่วโลกนะครับ แล้ว นักมวยแต่ละคนก่อนจะขึ้นเวทีเนี่ยเขาต้องมีการฝึกการซ้อมเตรียมตัวให้ดีสภาพร่างกายที่ดีนะครับผมก็ฝึกฝนอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าจับส่งขึ้นไป คือมันเกิดขึ้นได้ทุกกีฬาอย่างนักฟุตบอลเนี่ยวิ่งเตะอยู่ในช็อกก็มีนะครับก็มี
เตะขากันบาดเจ็บมี
ใช่ มันไม่อันตรายอย่างที่คิดนะครับ เพราะมวยไทยเนี่ยเป็นศิลปะประจำชาติไทยที่ตอนนี้ฝรั่งทั่วโลกนี่โด่งดังมากนะครับ เป็นใครมาเมืองไทยต้องดูเมืองมวยไทย
ใช่
ถ้าไปอังกฤษต้องไปดูฟุตบอล ตอนนี้ฝรั่งมาเมืองไทยต้องดูมวยไทย
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้น ก็ฉะนั้นอย่าตกใจนะครับ ก็
เอางี้
มันเป็นอุบัติเหตุ
ผมใช่ผมอยากจะถามคุณตรงๆเลยว่า ในเมื่อมันเกิดแบบนี้ คุณมีความคิดยังไง การแก้ไขการรักษายังไงแบบไหนอุ้ยตายแล้วตายฟรีเหรออะไรแบบไหนงี้คุณมีความคิดอะไรบ้าง
จริง ๆ แล้ววงการมวยเขาถือว่าวงการ หัวใจใหญ่
อืม
นะครับผมเชื่อว่าไม่ว่าเป็นโปรโมเตอร์เซียนมวยเนี่ยส่วนอันดับแรกเนี่ยน่าจะมีการลงขันบริจาคช่วยเหลือครอบครัวอยู่แล้วนะครับซึ่งเพื่อวงการมวยเนี่ยไม่แล้งน้ำใจนะครับ
เฮ้ยความคิดดี
ที่สำคัญ ส่วนไอ้ที่ว่าโครงการที่ให้มันเป็นมาตรฐาน
เออ
ผมว่านะครับน่าจะมีการกีฬาแห่งประเทศไทยเพราะทุกวันนี้มวยเนี่ยเข้าเป็นสู่กฎหมายมวยแล้วนะครับ
อืม
มีการกฎหมายมวยรองรับ ทาง กกท.การกีฬาแห่งประเทศไทยน่าจะนะครับเอาบริษัทประกันภัยมาทำสัญญากับกกท.เลยถ้านักมวยบาดเจ็บเสียชีวิตบนเวทีนี้ปั๊บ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 มา
เออ
บริษัทประกันภัยเป็นคนดูแลเสียชีวิตเท่าไหร่อะไรน่าจะเป็นผลดีนะ
น่ะ เฮ้ย
เป็นการยกระดับมวยไทยสู่อีกขั้นหนึ่งนะครับเอาบริษัทประกันภัยเนี่ยมาทำสัญญากับการกีฬาแห่งประเทศไทยเลย
ความคิดนี้ดีนะ เออความคิดดีความคิดดี
ใช่ แล้วก็ถามว่า ไปเก็บเงินนักมวยไหมไม่ต้องเก็บ
อ่ะ
นะครับทำสัญญาแล้วก็ เวทีมวยมาตรฐานใหญ่ๆก็ติดป้าย
มีป้ายอยู่แล้ว
สมมตินะบริษัทสมรักประกันภัยเงี้ยก็ติดป้ายแต่ละเวทีเลยก็เป็นการโฆษณาทางอ้อมแล้วก็พอนักมวยบาดเจ็บเสียชีวิตอะไรบริษัทพวกนี้ก็มาดูแล
เยอะ เออ อ่า อ่า นั่น
ก็น่าจะเป็นมาตรฐาน
เออมันความคิดอย่างนี้ผมว่าดีนะผมอยากจะให้ทุกท่านที่กำลังชมอยู่นี่ครับ ฟังความคิดของพี่บัสเราแล้วคุณคิดยังไง
ถ้ายังไม่มีใครทำไว้ผมเข้าไปนั่งในสภาเมื่อไหร่ผมจะทำเพื่อยกระดับวงการมวยครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง